แทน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  สวัสดีครับผมและนี่คือช่องก๊อตสุทธิรักษ์ Official ไม่ใช่ฮะนี่คือช่องขนเพชรบ้าจี้คุณผู้ชมจ๋าวันนี้ เรามายึดช่องยายขนเพชร เพื่อจะมาดูบ้านใหม่ของนางกันว่าในบ้านเนี่ยมีอะไรเพราะว่าตอนนี้นะเขาทำน้ำปลาร้าที่มึงเคยกินถูกไหมฮะอร่อยไหม
ใช่ อร่อย
เอาแบบสมมุติว่าไม่ได้ถ่ายอยู่อ่ะสมมติว่าคัดกล้องปิดกล้องอ่ะจอมืด
อ่ะเหี้ยชิบหาย หมาไม่แดกจริงเหี้ยจริง
ไอ้เหี้ยแล้วล่าสุดนะโทรมาหากู
อ่ะ
บอกว่าเนี่ยพี่จะทำน้ำปลาร้านะก๊อต
อ่ะ
รู้จักแบบว่าใครที่ขายงูบ้าง
อ่ะทำไมอ่ะ
ไม่รู้เอางูไปดองแทนปลาร้าหรือเปล่าที่เห็น ดุกดิกดุกดิกในไหปลาร้านั้นไม่ใช่ปลาร้านะฮะ
แล้วอะไรอ่ะ
ผมเหมือนเป็นงูไม่ก็ไส้เดือนเราไปดูกันดีกว่าวันนี้ เขาชวนมาบ้านใหม่ด้วย
อันนี้คือเป็นคนแรกเลยว่าที่มาบ้านใหม่ของคุณเพชรเนี่ย
ผู้ชายมาเยอะแยะแล้วแหละ ก็คงจะมาลุมลงแขกกันที่นี่ เอาเป็นว่าเราไปดูไปตามหาเจ้าของบ้านดีกว่า
A few moments later.
คุณผู้ชมฮะและตอนนี้เราอยู่บริเวณที่เกิดเหตุนะฮะบ้านที่คนฆ่ากันตาย14ศพนะฮะ ในสภาพที่โอ้ ลังที่เห็นนั้นไม่ใช่ลังอะไรลังงูนะครับผมที่เขาเป็นส่วนผสมในการทำปลาร้านะฮะสวัสดีค่ะ เราอยู่กับคุณขนเพชร
สวัสดีค่ะ
ต้องใช้เขาว่ามาดามขนเพชร
อุ้ยสมพรปากนะฉันเป็นมาดามฉันจะดูดควยให้
วันนี้เป็นวันที่พูดตอแหลวันหนึ่ง วันหนึ่งเต็มๆเลยอย่างเงี้ย เลิศ
แหมมาถูกเวลาน้ำกินผู้ชายเพิ่งออกไปเอง
ไว้แรงมาก
พาผู้ชายมาหมู่12 คน
อุ้ยตายแล้ว
อีจักรี
โลนี่โลหน้าอยากกระถ่ายหอแต๋วแตก
นะ
เป็นไงคะตอนนี้ไปถึงขั้นตอนไหนแล้วคะน้ำปลาร้า
จะเล่าให้ฟังมา
ว่า
ก็คือว่าน้ำปลาร้าของฉันเนี่ยมันติดมันวุ่นวายจริงๆคือน้ำโกโก้ใส่เข้าไปแล้วแดก
ฮะจริงๆมันคือน้ำโกโก้
ตอนนี้อยู่ในขบวนการผลิตแล้ว
อ่าฮะ
ตอนแรกเนี่ยคิดว่าโอเคทุกสิ่งทุกอย่างจบนึกออกไหมแต่ทีเนี้ยพอส่งเรื่องไปในอย.มันแจ้งกลับมาเว้ย
เย็ดกันกับเจ้าของ
ว่าเย็ดกันกับเจ้าของโรงงานน้ำปลาร้าไม่ได้
<laughs> ไม่เกี่ยว
ก็คือเย็ดกันเป้งยกที่หนึ่งเริ่มได้กูกับไอ้น็อตก็ได้มา
ไม่ใช่
อย่านั้นกูให้หลวงพ่อเจิมไปให้
จริงเหรอ
จริงๆ
พระกาโตะ
พระกาโตะเจิมให้
<laughs>
ดอก แล้วครั้งนี้เสร็จปุ๊บ
อ่าฮะ
ฉันเนี่ย
พี่กาโตะ
เย็ดกันพี่กาโตะเย็ดกันหนูสักทีไหมที่ริมเขื่อน
<laughs> แล้วคราวนี้
และคราวนี้อย.เนี่ยโทรกลับมาหาฉัน
อร่อยอร่อย
บอกว่าอร่อยนะอร่อยนะอร่อย
อร่อยอร่อยไม่ใช่
แล้วก็บอกคุณเพชรคือน้ำปลาร้าเนี่ยโอเคมันถูกต้องมันสามารถผลิตออกมาวางจำหน่ายได้มันไม่มีสารปนเปื้อนมันไม่มีอะไรที่เป็นแบบแปลกปลอมทำให้เป็นอันตรายแต่เป็นมีกำมะถันแล้วก็มีพวกปลาหลอดอยู่ในปลาร้าด้วยไม่มีอีดอก
แต่มีกำมะถัน <laughs> มีปลอด
มันปลอดภัย
มีอะไรที่ใส่น้ำปลาร้าอร่อยบ้างพี่
ทุกอย่างเธอน้ำปลาร้าฉันมันครอบจักรวาล
เหรอ ตอแหลชัดๆเลย
จริงๆจะเห็นพื้นบ้านทำไมที่เงาๆเนี่ย
เอาเพราะว่าน้ำปลาร้า
เช็ดน้ำปลาร้าถูพื้นนะเยี่ยเยอะ
ทำอีกสักทีนี่เป็นอะไรไปแล้วเฮ้ย
อีดอก
A few moments later.
บ้านพี่มีอะไรบ้าง
ก็ไม่มีอะไรมากเธอเดี๋ยวฉันพาเดินไปดู
มีกี่ชั้นมีกี่ชั้น
มีทั้งหมดเนี่ย8 ชั้น
ไอ้น็อตกลับเถอะว่ะ จริงๆไอ้เหี้ย
ไอ้สองชั้นสองชั้นอ่ะดูชั้นแรกกับชั้นแรกชั้นแรก
ไปดูชั้นสองก่อน ชั้นแรก
แต่ห้องครัวไม่ให้ดูนะเพราะมันยังไม่รู้อันนี้นะ คือห้องที่สำหรับมีเพศสัมพันธ์กับรปภแล้วก็พวกแท็กซี่พวก
โอ้ย
LINE MAN พวกอะไรพวกเนี้ย
เปิดได้ใช่ไหม
ใช่มันเป็น
อุ้ยตะเหมือนอะไรรู้ไหม
เหมือนอะไร
เหมือนโรงแรมอะ
มาลูด
เหมือนม่านรูดอะจับ
ยังไง อีดอก ไอ้สัส ไอ้แม่
ฉันอยากทำแบบนี้ตั้งนานแล้ว
อีดอกอีดอก
ไปกันต่อ
ไปกันต่อห้องแรกกูหัวโตแล้วนะกัน เหี้ย อ่ะอันนี้คือเป็นชั้นสองนะเป็นชั้นสองแล้วจะมีห้องนอนเหมือนเดิมอันนี้ห้องเล็กเอาไว้สำหรับมีลูกเผื่อมี
ที่ แรงอ๋อนี่ว่าโอ้ยบรรยากาศ feel ดี feel ดี feel ดี
ใช่ไหม
แต่ก็ยังคงคอนเซ็ปต์ของทีวีม่านรูด
ชั้นสอง ก็คือมันรูดเหมือนเดิมไม่คือ feel ว่าอยากให้มันมีทีวีทุกห้อง
นี่อันนี้คือฉันต้องดูยังไงถ้าทีวีอยู่นี้คือฉันต้องนั่งในตู้
อ่ะก็นี่ไงนี่ไง
อ๋อนึกว่าอีก feel หนึ่งก็คือแบบนี้อ๋อ
เออ
อีก feel หนึ่งเวลาดูทีวีก็คือต้องแบบนี้กับแบบนี้
ใช่ <laughs> นี่ไงมันก็เป็นเหมือนโซฟาเหรอก็นั่งตรงนี้เห็นปะ
เดี๋ยวบ้านพี่นี่ลำบากเนาะ
มันก็เป็นเหมือนโซฟามันก็นั่งอย่างนี้เป็นไรอ่ะง่วงก็ไปนอนอยากดูทีวีก็นั่ง
อ๋อ คุณผู้ชมครับอันนี้คือรายการตีท้ายครัวนะฮะ
เดี๋ยว
ห้องน้ำคุณเพชรอยู่ไหนคะ
ห้องน้ำอยู่นี่ห้องน้ำอยู่นี่
อ๋อห้องน้ำอยู่นี่
เดี๋ยวมีหมอยร่วงด้วยเนี่ย
อุ้ยแรงมาก
เอาห้องน้ำ ห้องน้ำอยู่นี่ไม่มีอะไรมีห้องนอนอุ้ยยังไม่ได้เก็บเลย
อ๋อปิดให้อันนี้คือบ้านใหม่จริงๆใช่ไหม
ใช่เพิ่งย้ายมาไม่กี่วันเองเธอ
ใช่ใช่ใช่เหมือน feel ลัดดาแลนด์น่ะ
มึงหาอะไรอ่ะ มึงหาอะไรอ่ะ
ไม่อยากรู้ไง
มึงอย่าเที่ยวเปิดไปเรื่อยนะ
เผื่อมี KY อยู่
เฮียก๊อต
พร้อมกันนะคุณผู้ชมนะ
อี
จ้างทำกับผัวทุกคืนเลยนะคะ
อีไก่เหี้ย
เปิดไปขอเพิ่มแสงก่อนโอเค
อีดอกอีนอนพอแล้ว
ตัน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 
อีเหี้ยเร็วซามากพระจ๋า ไอ้พวกเหี้ยนี่ไม่ใช่คนบ้านนี้เลยโอ๊ยโอ๊ยอีดอกอีแม่อีคน
พี่คะ
อีเหี้ยโอ๊ย
A few moments later.
คือถามว่าทำไมถึงรู้ว่าอยู่ตรงนี้ เพราะว่าอะไรรู้ไหม ที่ห้องก็อยู่ตรงนี้
เหี้ยมากอีกอด
พี่เพชรมีคำพูดไหม
เขาพูดว่า ของไม่ของเจ้าของบ้านเขาลืมมาไว้เราคือเราต้องบอกเลยนะประกาศเลยดีกว่า พี่เจ้าของบ้านนะครับผมพี่ครับ
มึงก็อย่า อีดอก
นะคะ
ในตู้เสื้อผ้ามีอะไรไหม
มีไหมอ่ะในตู้
ไม่มี
ตอนนี้ไม่มีแต่ในอดีตก็คือมิโซะ
เฮีย
เลิศ ซูชิมาพอดี
ซูชิมาไม่อิ่มแล้วไม่ใช่หรอ
ว้ายตายยังไม่ได้กินสิ
ออกมาไอ้เหี้ย
อันนี้ขยี้ได้เยอะแยะไปหมดเขารู้นะเขารู้ว่าเราจะขึ้นมาถ่ายไงก็เลยแบบเป็นพ็อปเตรียมเอา
เตรียมไว้
ต้นตีนเลยอีดอก
ไว้ แต่พ็อปอะกล่องหนึ่ง3 ชิ้นใช่ไหมเหี้ยเหลือชิ้นเดียวเนี่ยพ็อปยังไง ปังเนาะ
อีดอก
อ่ะคุณผู้ชมฮะ
เร็วจ้ามาพระจ๋า
กินซูชิกันดีกว่าจ้ะ ตายชีวิตดีกินซูชิที่นนทบุรีวันนี้
ชิ้นละ 5 บาทเป็นไรอ่ะ
โอ้
ชิ้นละ5 บาทเป็นไรอ่ะ
ใช่มัน3 4 ครับ
กูจิ้มเยอะไปปะ
กินไปข้าวแกงแม่งเลย
รู้ไหมทำไงให้อร่อยขึ้น
ทำไง น้ำปลาร้าอย่างขนเพชร ก็กินได้แต่ว่าพรุ่งนี้ต้องขี้
ตอนนี้ เธอ
ว่า
ฉันจะบอกนะ ตั้งแต่ฉันมาอยู่ที่นี่นะ ฉันไม่บอกใครเลย
ฉันเป็นคนแรกไหมที่ได้มาเนี่ย
ถูกต้อง
นะฮะ
คนแรกคือพี่พศ
ผัวเธอ
ผัวฉัน คนที่สองก็คือหล่อน แล้วเดี๋ยวฉันจะพยายามดิวผัวเก่าทุกคนมาให้ครบ
แวนเวนนะ
ฉันจะพยายามดิวผัวเก่าทุกคนเนี่ย
ใช่
แล้วก็จะจัด meeting
เนี่ยแล้วที่มันมีข่าวว่าบ้านหลังเนี้ยผู้ชายเขาออกไปว่าเล่นนี่จริงเหรอ เนี่ยลูกบ้านโทรไปแจ้งนิติ
วิสัทเดี๋ยวกูว่านะพี่พศติดกล้องละพี่พศมารอบนี้พี่พศติดกล้องละ
พี่แล้วเนี่ย แก็บเขายืนรออยู่หน้าบ้านใครจะจ่ายเงิน
ยังไม่เข้า <laughs> ฉันเองเธออีดอก
จริงเหรอ
นี่เห็นฉันนั่งเล่นมือถือนู่นนี่ฉันไม่ได้ไร้สาระนะคะฉันเล่นมือถือฉันได้ตังค่ะ
จริงเหรอทำไงอ่ะ
อยากรู้ใช่ไหมนี่เลยคลิกตรงนี้
ตรงนี้นะ
ไลน์ add นี่ไง add ไปสิ
โอ้โหสุดยอดมากเอาเป็นว่าขอบคุณ
จริงๆโบนัสคือดีมากโบนัสดีมากนะเธอแล้วเขาไม่โกงนะเขาไม่หลอก user เขาไม่แบบ เขาไม่โปะน่ะ คือเขาเวอร์น่ะนึกออกไหม add ไปเลยตอนนี้นะบริการดีมากๆจริงๆฉันไม่พูดเยอะถ้าฉันพูดเยอะไปเดี๋ยวพวกเธอไม่เชื่อเธอต้องลอง
ปังมากฝากไว้ด้วยครับผม ต้องลองเอง
ตัวเองแล้วจะรู้
ได้เลยอ้าวโอเคขอตัวกินก่อนวันนี้ขอบคุณพี่มากขอบคุณ ตรงนี้ด้วย บ๊ายบายค่ะ